สบายดีสบายดีเอฟซีพอไปพี่น้องทาง,งไทยฝั่งราวซูคูซูคนเลยเด้มเอมื้อนี้หาอไม่คิดว่าน,น้องแม่งเงีเนาะพี่น้องเป็นมื้อสุดท้ายและเมืเอ้อวานคือได้เมื่อบ้านเนาะคือน้องแต่ว่าก็สิเมื่อบ้านนะเมื้อนี้เกี่ยวว่าจไปตัดลำไม้ให้มาให้เมเฮ็ดอันห้าโฮแล้วก็เพิ่นจะได้ เฮ็ดอันพี่ก็ซื้อห้างอันแล้วก็อบเชยห้างมะกรห้างมาแต่งเพิ่นนั่นพี่น้องทีมงานเขาไปกับวันนี้นะเตี้ยนหมูอ,อน้ออนกับเซอนนร์นะิลินเนาะพี่นอ้องหมูอ้นก็คือคอินเตอร์แล้วก็เอ้ยของทีทีมงานไปตัดอะไรเงินอตอนนี้เขากำลังสืเดินทางไปเอาล่ำไม้ไผ่อยู่นี่เนาะก,กับบริกัยพี่เนาะยูบอนอันข้ามทางไปนี่กันหอดแหลปปะเอากระเดินทางไปน้ำกันเลยพี่นอ้องเอ้ไปเอ้ย แคำเลอนีไงนี okay. ่เมเก๋นะมื P, ้อนี้เขามือปะแล้วได้ไปตัดไม้ให้เมยก่อนนี่คนจะได้ไม้ให้โถพี่น้อไปอีกอะจีบ้าที่เราตัดมือกันตัดไม้กันเด้อมื้อนี้อุปกรณ์ของห้ามื้อนี้มีผ้าหนาะ ไปเลยไปไปทีมงานน้อยไปพี่น้องไปควบกันยูบป่าไม้ไผ่แหละมาพี่น้องทีมงานเดียร์กันมาเร็วมาลูกเดีย๋ดวยวยวา ให้ยอดห้เลยนะทานเข้าไปเยอะ ตักไหนกอนอัไหนหเอาหกอนนี่เป็นองซ่าเมือนที่ลงมาตึกป่านะทุกคนอ่านเป็นยี่บเยนะอ่านได้ยู่บโอส่กกับคืนมามีอะไรอะไร่างี้ค่ะ tôi ăn mấy mình hoặc là lắm nhanh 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 ยืย้อๆไปบึงน้องไม้ไปยอนมาก็ยอนอย่กเอ็ดเบ้าจะเล่ยนยิ้มเลยจะเล่นอาฟอนเข้ามามีบ้งเลยไปงางไปนัไ่ละน้อยจับแหนน้องนะลูก

có thể anh để bỏ mãi lắm điều bỏ lắm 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 Làm lắm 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 เลยเพื่เกลีอดนะมาแล้วเลยเอามาแมื่อจะข้าข้าไปหัวหน้านลำแด้งเอาไปน้ำนองปบหรู้ปะใส่รอยจับจับจัมือสัส้นเด้อ

ันนี้เขาตัดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องตัดเถื่งแน่เพราะมันอยู่ในไหนนักก็รศึกษดไม้ฮาวโฮนะพี่น้องนี่ทำกันงามๆซื้อๆตัดให้คุณยายก่อนกลับบ้านตแตกปะยอนสีเดบ้าระวังเด,งด้ กาบ้องเค้กขี้งัววันที่วันที่สิบสี่เดือนสามแล้วก็วันเกิดน้องจิออนเลยนลนะพี่น้องสิบสี่นะมีนาคมเอาบอเค้กอันนี้นะเค้กขี้งัวแฮปปี้เบอร์เดย์งัวอุ้ยอร่อยเอานะ่ะร้อย uh? มาสิสิสมาหาเมล่าให้เด่นาะนนะโมพ่อพ่อป้าพ่อม,ม,ม,มาพี่อ mm. ร่อยเฮ็ดเป็นมีนะมันพันมาหาเมล่าพี่เลยลูก อ่ะจับคือจวกหนังไมล่าสไมล่าไมได้อยู่ในโลกไปนี้ไดนแอ,อ้อ งามงามๆมาเทศนันท้าโหนม่เก่กะซิม่อปแม่แล้วเี่นอ้มมันก็ใส่ขึ้นแน่แล้วครับยู่หินกับพ่อมีเคยอยู่ในแม่องยู่กับพอตัวเลขขได้สิมาหายอยู่สองเท้าคือเก้ามามาก่อนนะมั้เกิดม่แม่ละกูมออยู่น้าหลานก็ะสดซื้อที่น้องเอ้ยบ บบดมือเนี่ยกิจังนแล้วมือและความคินหอนะะนาะให้ด้วก็ห้ด้ขี้เลื่อมาเอายิมิแล้วเกบอามนำแดียวอามหลานนำเมื่อปะล้วีวันนี้นะวานมือแล้วเนาะ คลิปสุดท้ายเลยแอนนี้จุ๊บม่ไหม่อยแม่มอไคลิปสุดท้ายแอนยูนาแม่ยบานุงเงียวเลยแอนนี้แต่คันคลิปหน้าก็ย่แถวบ้านค่ะไทยกัเนายบายนะแม่ยบายนะแม่ไปกล้องเลยด